นะครับ ได้เวลาเจ็บตัวของพวกท่านแล้ว
อันนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวกรรมการเขารับเอง
ขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะครับผม Training Box
มา ไปนู่นไปยืนข้างกรรมการฝั่งนู้นเหรอ
ความสนุกเริ่มขึ้นแล้วนะครับผม
อยู่หน้าไหนดีละ ทำไมมันกระพริบวะ
วันนี้ จะมีทีมงาน Mr. Fight คนชราชกนะครับคุณ
ถ่ายวิดีโอ
มด Mr. Fight หาคู่ชก 80 กิโลครับผม
โอเคเอาละเอาเลย
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ True Fight for Life และ Mr. Fight สัญจร วันนี้เรามาอยู่กันที่เชียงใหม่นะครับผม ขอเสียงกองเชียร์ชาวเชียงใหม่หน่อยครับ เอื้อเฟื้อสถานที่โดยผู้ใหญ่ใจดีนะครับ พี่บอลกฤษณะโรงแรมเดอะคอและกาดมาลินของเรานี่เอง มาพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
โคซ่า
ตัวแสบตัวแสบมาจากไหน
อ๋อมาจากอำเภอฝาง
อำเภออะไรนะ
อำเภอฝาง
ตัวแสบอำเภอฝางขวามือชื่ออะไรครับ
ชื่อบูมเด็กจากเด็กวัดครับผม
บูมเด็กวัดอยู่แถวนี้ไหม
อยู่สันกำแพงครับผม
สันกำแพงรู้จักกันมาก่อนไหมครับ มาเจอกันในกติกาอะไรวันนี้
มวยสากลครับผม
สากล1ยก3นาทีนะ ไม่โจมตีท้ายทอย ไม่หันหลังคู่ต่อสู้ มีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับผมไม่โจมตีกระจับ กรรมการสั่งหยุดต้องหยุด ผลแพ้ชนะไว้ทีหลังมิตรภาพมาก่อนนะ โอเค ไปเข้ามุม เวลา
เอานี่เลย
พร้อม ไฟเตอร์พร้อม พร้อม ชก
เอาละครับคู่แรกได้เริ่มกันขึ้นแล้วนะครับผม มุมน้ำเงินกับมุมดำนะครับ
กองเชียร์กองเชียร์
กองเชียร์ขอเสียงหน่อยครับผม เอาเลย โอ้โหมุมน้ำเงินนะครับเหวี่ยงขวาเต็มกำลังโอ้โหขวาตรง ขวาตรงจากมุมดำที่สวยงามมาก
ป้องกันตัวด้วยป้องกัน
มุมน้ำเงินจะแก้เกมยังไงครับผมโอ้โห
สวนหน่อยสวนหน่อย
นำด้วยแย็บและออกขวานะครับ โอ้โห overhead ตอนนี้เป็นเกมหนักของมุมน้ำเงินนะครับผมจะแก้เกมยังไงนะครับ การฝึกซ้อมในทักษะที่ต่างกัน โอ้ ขวาตรงจากมุมดำครับ ประการได้พักและนับเวลาก่อนนะครับผมดูว่าน้ำเงิน คู่ชก มุมน้ำเงินจะสู้ไหวไหม คู่แรกก็เปิดประเดิมกันด้วยความเจ็บปวดขนาดนี้ขอเสียงตบมือให้มุมน้ำเงินหน่อยครับผม ใจล้วนๆครับ มุมน้ำเงินก็ไม่ยอมแพ้นะครับผมรู้ว่ามวยเป็นรอง ก็จะมีการแย็บนำครับ ไม่รู้จักก็เชียร์ได้นะครับผม ขอเสียงหน่อยครับผม อย่าไปยอมครับผม ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผม กีฬาของลูกผู้ชาย มุมน้ำเงินเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดแต่ก็ยังจะสู้ต่อไปนะครับผม มุมขวาขาตรง ขวาตรงอีกทีนะครับผม เชียร์ได้นะครับผมรอบสนามถูกใจหรือชอบใครสามารถเชียร์กันได้นะครับผม เราจะไม่โจมตีกันจากข้างหลังแต่เข้าจากข้างหลังได้ครับผม ที่ทางเข้าจะเข้าทางไหนเท่านั้นเอง มุมน้ำเงินไม่ได้ยอมแพ้ครับผม แย็บซ้าย 1-2 ครับผม
ออกอาวุธหน่อยสวนหน่อย
ไหวไหมครับไหวไหมครับ
ไม่ไหวแล้ว
อาการต้องเข้าเช็คนะครับผม เพราะเราห่วงความปลอดภัยของนักชกด้วย
5 6
รอบสนามใครที่สนใจจะชกสามารถมาลงทะเบียนได้นะครับผม
ลี่ลี่
มุมน้ำเงินยังไหวครับผม ต้องดูว่าจะแก้เกมยังไงครับ สามารถเข้ามา walk in ได้นะครับผม หุกซ้ายขวาตรง
30 วิสุดท้ายนะครับผม
มุมน้ำเงินไม่ยอมนะครับผมสู้ขาดใจ รู้ว่ามวยเป็นรองแต่ก็ยังสู้นะครับผม
โอ้ย
ยับสวยยับสวย มุมดำจะทำยังไงให้จบเกมได้ไวที่สุดนะครับผม เริ่มยากขึ้นทุกที เอ้ย มวยเป็นรองไม่มีการยอมแพ้กันนะครับ
10 วิสุดท้าย
10 วิสุดท้ายครับ
6 5 4 3 2หมดเวลาครับ
เอาละครับเอาละครับต้องขอบคุณคู่นี้และนี่คือนักชกจากทีม Mr. Fight นะครับ